สวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้เราได้ ถือว่าเป็นการไลฟ์สด ครั้งแรกนะครับหลังจากที่เมื่อวานออกรายการทีวีนะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่เป็นฉบับเต็มของไฮโซโบเยอะนะครับ เมื่อวานนะครับช่อง3นะครับก็ วันนี้เรามาทบทวนนะครับไม่ใช่ทบทวนแล้ว <laughs> วันนี้เรามาพูดคุยกันวันแรกหลังจากปีใหม่นะครับแล้วก็เป็น ช่วงต้นปีที่มีโควิดด้วยนะครับวันนี้เราอาจจะมาไลฟ์สดกันก่อน2 ทุ่มเมื่อกี้บอกว่าจะ2 ทุ่มนะครับมาก่อนนะครับก็โอเค แก้ไขก่อนแชร์ไป สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับ <coughs> โอเค เราสวัสดีครับคือตอนนี้ต้องบอกกันว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปอีกแล้วนะกลับมาอยู่ในสภาวะเดิมทั้งที่ผ่านเรื่องราวโควิดร้ายๆมาแล้วนะครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับแต่มาคราวนี้รู้สึกว่า จะแพร่กระจายได้รวดเร็วทันใจนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเราจะไม่อยากจะโทษใครนะครับว่าใครเป็นสาเหตุหรือเป็นต้นเหตุของการเกิดโควิดในคราวนี้นะครับแต่เราก็ต้องบอกเลยว่าพวกเราทุกคนต้องป้องกันนะครับวันนี้ ในช่วงเวลาแบบนี้เราต้องป้องกันละนะครับ เราต้องป้องกันตัวเองให้พ้นจากโควิดนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ จริงๆผมก็ไม่รู้จะไลฟ์สดอะไรนะครับ มีลูกสาวเพิ่มต้องไว้หนวดขนาดนี้เลย <laughs> น้องกิ๊กนะครับไม่ถึงขนาดนั้นพอดีว่ายังไม่ได้โกนนะว่าจะตัดผมก็ยังไม่ได้ตัดเลยพอดีมีโควิดซะก่อนนะครับก็ยังไม่ได้เรียกช่างตัดผมมาก็ระแวงระวังเหมือนกันฮะ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ออสครับได้ดูอีกแล้ว <laughs> พี่ออสดอนไหวบอกว่าช่วงโควิดจะเจอผมทุกวันนะครับจริงๆแล้ว ว่างฮะเริ่มว่างครับปกติแล้วช่วงที่ผ่านมาก็หลังจากที่ช่วงโควิดช่วงก่อนนี่ผมไลฟ์สดทุกวันนะ ผมบอกกับตัวเองในช่วงที่ผ่านมาว่ากูมีอะไรมาพูดให้ฟังทุกวันเลยวะ ก็มีคนฟังกูทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ยบอกกับตัวเองนะว่าแบบเฮ้ยก็อย่างน้อยก็ยังมีคนฟังเราพูดนะครับเวลาที่เราไลฟ์สดนะครับจนมากระทั่งโควิดเริ่มจางไปช่วงเวลาที่ผ่านมาผมก็ออกไปตลอนดูพระเตะบอลออกกำลังกายตามภาษานะครับไม่มีโอกาสได้มาไลฟ์สดเลยเพิ่งจะมีโอกาสเนี่ยโควิดอีกรอบหนึ่งนะครับก็ได้มาเจอกันบ่อยๆนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรดีเมื่อกี้ผมเกริ่นไว้ในคอมเมนต์ไอ้โพสต์เมื่อกี้นะครับว่า อะไรวะ ผมไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีปีใหม่นะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับหยิบเงินก็จับอะไรก็ขอให้ได้เงินได้ทองแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ้าวเดี๋ยวก่อนเข้าไปดูตัวเองทำไม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะครับไปดูตัวเองเดี๋ยวก่อนงงไปดูตัวเองทำไม <laughs> ผมจะดูคอมเมนต์นะครับ ว่าคอมเมนต์เนี่ยเพื่อนๆอยากรู้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ เพื่อนๆอยากจะถามอะไรไม่ใช่อยากจะรู้อะไรนะพอดีผมตั้งคำถามเพราะผมไม่รู้จะพูดอะไรโอ้338คนคอมเมนต์นะครับ นี่ฮะ มองไม่เห็นเดี๋ยวก่อน338คนคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวก่อน นี่นะครับอยากจะรู้อะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเขาอยากจะถามอะไรไม่อยากจะรู้อยากจะถามว่าอะไรบ้างครับ จะให้เช็คไลน์โชว์เหรอครับ เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ใดๆเลย <laughs> พอดีให้ลูกน้องกลับบ้านไปก่อนวันนี้นะครับเพราะว่า ก็เจอขาตั้งแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปีใหม่นะครับ แม้ว่าจะเกิดโควิดแต่ผมก็เชื่อว่าหลายๆท่านคงปรับตัวได้ดีแล้วนะครับหลังจากที่โควิดรอบแรกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเราจะเช็คไลน์อะไรยังไงก่อนโอ้ย ก่อนอื่นนะครับวันนี้ผมเช็คไลน์หมดแล้วแล้วผมดีใจมากมีแค่95คนเท่านั้นนะครับ95คนจริงๆนะครับ ก่อนอื่นวิธีการเข้า ไลน์ผมนะฮะสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับให้เข้าไปที่เดี๋ยวก่อน บอยท่าพระจันทร์ FC นะครับอันนี้เท่านั้นนะบอยท่าพระจันทร์ FC นะครับ ผมให้สังเกตง่ายๆว่าจะมีคนติดตามเป็นล้านคนนะครับให้สังเกตง่ายๆนะครับ เพราะว่านี่ วิธีหลักการนะเข้าไปเมื่อวันที่21นะฮะผมจะปักหมุดไว้ทางขวานะครับนี่ปักหมุดตัวเหลืองๆไว้นี่นะฮะ แล้วก็กดไปที่ลิงก์ตรงนี้เลยนะครับกดปุ๊บ นี่กดที่ลิงก์อย่างนี้มันก็จะแอดเข้าไลน์ผมนะครับ แบบนี้นะครับนี่เฮงๆรวยๆก่อนเลยนะครับพอเข้ามาที่ไลน์ผมทีนี้คุณจะส่งรูปพระรูปอะไรก็ได้ละนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูไลน์ก่อน ดูไลน์ขำๆก่อนนะครับเมื่อกี้จริงๆวันนี้นั่งดูไลน์ทั้งวันเลยฮะทั้งวันจริงๆวันนี้น่าจะประมาณ หมื่นไม่ใช่หมื่นนี่ 2-3 หมื่น รูปละที่ดูไปนะครับเดี๋ยวให้ดูกันอันนี้เป็นการเช็คไลน์ก่อนคร่าวๆเพื่อดูว่าใครหลายคนทำไลน์หรือส่งไลน์เป็นไหมนะครับ ดูกันตรงนี้เลย แม่ดูกันพร้อมกันเลยอันนี้ไม่แท้นะ นี่ครับจะไม่ให้เห็นชื่อแล้วกันฟืบ บางคนทำไมเปิดแค่นี้รู้แล้วไม่แท้นะครับ ง่ายครับ พอถึงจุดหนึ่งก็จะรู้เลยว่าเวลาคนที่ดูเป็นเนี่ยแป๊บเดียวก็จะรู้เนี่ยตัวตัดไม่ได้นะครับหน้าหลังไม่ใช่นะตัวตัดเกิดจากการถอดพิมพ์แบบนี้นะครับผมซูมนิดนึงแล้วกันโอเคนะครับ แบบนี้ก็ไม่ใช่ละเปลี่ยนเลยนะเราจะเปลี่ยนเลยเราจะด้วยความรวดเร็วนะครับอันนี้ผิดพิมพ์นะผมจะเช็คไลน์แบบนี้ก่อนสัก5 นาทีแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องอื่นนะครับเพื่อนๆที่ตั้งคำถามมาหลายๆคำถามถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะชุดนี้ไม่มีราคานะไม่ใช่ถูกใจผมมาอันนี้ส่งสติกเกอร์มาแล้ว นี่ นี่ลุ้นอันนี้กันดีกว่าลุ้นอันนี้กันดีกว่าลุ้นอันนี้ ถ่ายมามัวเหลือเกินนะครับมัวมากๆเลยนะครับแบบนี้ นะครับแต่ถ้าจากสภาพมัวแบบนี้นะครับจากสภาพมัวแบบนี้นะ เพื่อนๆดูนะโอ้โหชัดตรงไหนเนี่ย จากสภาพมัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะวิเคราะห์ตามหลักการของผมแล้วกันหลักการของผม นะครับเขาถ่ายมาด้วยความมืดมัวนะฮะมืดมัว แต่เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังเล่นๆแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราสังเกตที่ทองก่อนดูขำๆนะดูเป็นหลักการในการดูของผมเนี่ยมันอาจจะเป็นจิตวิทยาด้วยในการที่จะพิจารณาเรื่องพระแท้และปลอมทองเนี่ย เขาเหมือนเคยแกะมาแล้วหนึ่งครั้งเห็นไหม รอยพับเนี่ยเยินๆแบบนี้เคยแกะมาแล้วแล้วก็พับกลับไปไม่ดีเท่าไหร่นะครับมันก็อาจจะมีร่องรอยการแกะนี่คือสันนิษฐานข้อที่1นะ สันนิษฐานข้อที่2คือลักษณะของการปั๊ม นะครับ ความคมชัดเนี่ยไม่ใช่ว่าสึกนะ อันเนี้ยเขาตอนนี้ก่อนอื่นเนี่ยอันนี้คือเขาถ่ายไม่คมก่อนเราต้องเข้าใจก่อนนะครับก็ถ่ายไม่ชัด ปฏิเสธก่อนมีคนโทรมากำลังไลฟ์สดนะครับ ใบหน้าของท่านเนี่ยไม่ชัดเท่าไหร่นะครับแต่จากฟอร์มนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าจากฟอร์มของพระองค์นี้นะ โอกาสแท้ ยากมากใช้คำว่าโอกาสแท้ยากมากถ้าจะให้ชัวร์นะอันนี้เขาถ่ายดีขึ้นไม่ชัดอีกอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ชัดเหมือนเดิมนะลักษณะของจมูกท่านเนี่ยเหมือนกับเหรียญที่ถอดพิมพ์นะบล็อกจมูกเบี้ยวนะครับแต่ก่อนนี้ตอนนี้ถ้าใครอยากรู้ว่าบล็อกจมูกเบี้ยวเป็นยังไงให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปที่ผมเคยไลฟ์สดเกี่ยวกับหลวงพ่อกันนะ แต่ไม่เป็นไรแต่วันนี้เราฟังกันดูก่อนเบื้องต้นองค์นี้ให้เขาแกะมาก่อน นะครับเท่าที่ดูจากรูปโอกาสแท้น้อยมากๆเลยใช้ว่าน้อยมากๆแล้วกันนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ ถ้าเขามีถ่ายรูปชัดๆเนี่ยแท้ไหมครับนี่ก็ถามแท้ไหมครับนะตอบยากนะผมจะไม่ตอบนะให้เขาถ่ายแกะกรอบแล้วกันพิมพ์ไปว่าแกะกรอบ นะครับ แบบนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆใจความง่ายๆแบบนี้นะดูกันอื่นองค์อื่นต่อแล้วกันนะเพราะว่า นี่มาดูเหรียญนี้ดูเหรียญนี้กันดูกันแล้วก็สนุกสนานไม่ใช่สนุกสนานได้ความรู้กันไปแล้วกันนะครับ นี่เป็นเหรียญ3จุดนะถ้านี่3จุดทำไมเห็นแค่นี้ถึงบอกว่า3จุดนะครับ ให้เราดูตรงนี้นะฮะ ข้างบนเนี่ยถ้ามีขีด3ขีดตรงนี้นี่ มีเส้นขนแมวตรงนี้นะด้านหลังจะเป็นบล็อก3จุดทันทีนะครับปึ๊บ ผมยังไม่เห็นหลังนะโอ้ยเจ็บเพิ่งโทรหรือว่ากำลังไลฟ์สด นี่อ้าวนี่เพื่อนๆดูนะ เขาเอาบล็อกด้านหน้าพิมพ์3จุดมาปั๊มนะครับ นี่เป็น3จุดนะแต่ด้านหลังเป็น4จุด4จุดคืออะไร นับ1 2 3 4อันนี้คือเก๊เลย <laughs> สลับบล็อกมั่วเลยนะครับอันนี้สลับบล็อกมั่วเลยอันนี้เก๊เลยนะครับข้างเหรียญนะครับข้างเหรียญเป็นยังไงนะครับเป็นรอยเลื่อยนะครับมีรอยเลื่อยนิดหน่อยแต่พิมพ์ด้านหน้าไม่ใช่พิมพ์ด้านหน้านะใช่ว่าความคมชัดเหรียญมันบวมนะครับพื้นเหรียญเนี่ยมันบวมพอบวมเสร็จก็เก๊เลยไม่ต้องคิดมากครับเหรียญบวมก็เก๊เลยนะครับด้านหลังนี่เห็นไหม พวกนี้บวมหมดเลยนะครับถ้าดูจริงๆแล้วจะเห็นว่าถ้าคนที่เห็นเหรียญบ่อยๆเขาจะบอกได้ว่าเฮ้ยอย่างนี้มันเหรียญบวมนะลักษณะของเหรียญมันบวมนะ โอเคเปลี่ยนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปดูอันอื่นมีอะไรบ้างพระรอดไม่ใช่นะครับนี่ไอ้คนนี้นี่เขา นี่เรามาดูเหรียญนี้กัน ดูแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยนะครับ เหรียญ2460เหรียญนี้นะครับ ไม่แท้นะครับไม่แท้เลยชัดๆง่ายๆนะครับ อันแท้นะเดี๋ยวก่อนผมอธิบายฟังก่อนมีหลายบล็อกมากมากเลยนะด้านหน้ามี4บล็อกนะเพื่อนๆจำนะ มี4บล็อก แล้วด้านหลังก็มี4บล็อกเหมือนกันนะครับบล็อกนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับด้านหลังนะครับนี่อันนี้เป็นบล็อกยันเล็กนะครับยันเล็ก บล็อกยันเล็กให้เราสังเกตว่าข้างบนเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะมีขีดแตกเล็กๆอีกเส้นหนึ่งซ้อนลงมาแต่ถ้าแหว่งแบบนี้นะครับเห็นไหมเส้นซุ้มด้านในเนี่ยถ้าแหว่งแบบนี้นะครับหายแบบนี้เก๊เลยไม่ต้องคิดมากนะครับเหรียญถ้าแหว่งตรงนี้เก๊เลยนะครับ บล็อกเนี่ยถ้ามีสระอุชัดคำว่าพุทธะนะครับพุทธโสธรถ้ามีสระอุชัดจะมีเส้นคออุตรงนี้ต้องชัดนะครับถึงจะเป็นบล็อกสำริดนะครับอันนี้บล็อกทองแดงบล็อกเงินนะครับ ตรงนี้ถ้าไม่เต็มแบบในรูปนี่แบบไม่เต็มแบบนี้นะครับนี่แหว่งเห็นไหมเนี่ยเส้นวิ่งมางี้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 แล้วหายเก๊เลยนะครับแบบนี้คือบล็อกตัวแม่เนี่ยเขาจังหวะว่าเหรียญแท้เนี่ยเหรียญที่เอาไปถอดแบบแล้วกัน ตรงนี้ไม่ติดเก๊เลยไม่ติดทุกองค์นะครับแต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะว่าตรงนี้บางครั้งถ้าบางทีเหรียญแท้มันมีสนิมเกาะก็เป็นไปได้นะให้เราให้ดูตรงนี้ด้วยนะครับแต่ดูจากลักษณะเนี่ยเหรียญนี่เขาไม่มีสนิมนะครับแต่ตรงนี้แหว่งก็เก๊เลยนะครับเส้นสายไหมเส้นสายขาดหมดเลยนะครับแบบนี้ไม่ใช่ แล้วที่สำคัญดูขอบเหรียญนะ รุ่นนี้ถ้าใครดูหรือคุยกับผมบ่อยๆก็จะเข้าใจว่าเหรียญรุ่นนี้ ขอบเหรียญต้องเป็นข้างเลื่อยเท่านั้นนะ เห็นไหมเหรียญนี้เป็นเหรียญปั๊มตัด พอเป็นเหรียญปั๊มตัดเก๊เลยไม่ต้องคิดมากนะปั๊มตัดนี่คือเก๊เลยผิดยุคเนี่ยเห็นไหม เป็นเหรียญปั๊มตัดด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยบางคนอาจจะงงเฮ้ยปั๊มตัดคืออะไรคุณต้องหาซื้อหนังสือที่ผมเขียนเลยคุณจะเข้าใจเรื่องวิวัฒนาการของเครื่องจักรว่าทำอย่างไรปั๊มอย่างไรตัดอย่างไร กว่าจะมาเป็น1เหรียญนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับเห็นไหมขอบเหรียญซ้อนๆอย่างเงี้ยเสร็จหมดนะครับขอบเหรียญซ้อนๆนี้เสร็จหมดนะฮะ อ่ะเรามาดูกันว่าจะมีใครส่งอะไรมาให้เราศึกษาบอกกล่าวกับเพื่อนๆบ้างไหมคืออย่างนี้ต้องบอกกันว่า ผมดูไลน์เนี่ยผมก็จะเซฟรูปหลายๆคนที่ส่งมาถ้าเก๊ดีๆนะถ้าเก๊ดีนะถ้าเก๊ไม่ดีก็ช่างอย่างชุดเนี้ย เดี๋ยวเราดูชุดนี้หลวงพ่อแดงก่อนแต่เขาถ่ายมาตะแคงนะ นี่อย่างเงี้ย ตะแคงมาแล้วผมตะแคงกลับไปมันจะกลับไหมโอเคไม่กลับเว้ย นะครับ เขาถ่ายไม่ชัดแต่อันนี้เก๊เลยนะครับดูจากอะไรนะครับรูเจาะนะครับ รูเจาะที่ไม่มีรอยปิ้นไม่มีรอยปิ้นเลยนะครับไม่เป็นธรรมชาติมันเอียงอ่ะมันจับยาก นะครับ นี่นะครับเนี่ยเขามีอีกอย่างโอ้โหหลวงพ่อแดงเพียบเลยนะฮะรุ่นแรก3เหรียญเลยนะงั้นลองดู นี่อันนี้มีรอยปิ้นนะเพื่อนๆดูนะ เหรียญนี้มีรอยปิ้นที่หูแต่ปิ้นการลักษณะการปิ้นเหมือนปิ้นแข็งๆตั้งใจทำให้ปิ้นนะครับอันนี้เริ่มดูดีนะครับแต่ลักษณะการทำไม่ถูกหลักนะอย่างนี้ไม่ใช่นะอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้เขาถ่ายถ้าเขาถ่ายได้นะผมจะให้ถ่ายชัดๆนะครับ ถ่ายชัดๆหน้าหลังขอบข้างแล้วกันถ่ายอย่างนี้เลยนะเพื่อสะดวกในการที่จะ ส่งมาหาผมอีกทีนะเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้ โอ้องค์นี้คนนี้ก็เนี่ยคนนี้ก็มีพระดีนะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่แท้นะ อย่างนี้แท้เลยนะครับ เนี่ยยันดวงเล็กกับปลดหนี้ยันนะครับนี่แท้เลยนะครับ เนี่ยพระแท้ ครับตรงนี้เขามีพระบูชาด้วยนะ คนนี้มีพระแท้นะครับ เนี่ยเขาเล่นพระเป็นนะเนี่ย เห็นไหม แต่อันนี้ต้องดูอันนี้อาจจะต้องดูองค์จริงนะ องค์นี้อาจจะไม่แท้นะชุดนี้สององค์นี้ยังไม่แท้นะ อย่างนี้แท้ อย่างนี้รุ่นอะไรไม่รู้นะไม่เล่นนี่อย่างนี้แท้ ปลดหนี้แท้ แต่ถามราคาใช่ไหมว่าไม่ได้ซื้อเขาหรอกนะครับ ส่งอะไรมาไม่รู้นะ ราคาเท่าไหร่ ดูว่าเขาจะตอบอะไรมายังไงนะ นี่ จริงๆไม่ได้เช่าหลวงปู่ทวดรุ่นแรกนานมากแล้วนะครับ ไม่ได้นานมากแล้วแต่ผมมาเก็บไว้เยอะมากเลยนะครับมีกี่เหรียญมีแค่2ลูกโอ้โห มันถ่ายมาแบบนี้ลักษณะเนี้ยอันนี้เท่าที่ดูจากรูปนะลักษณะจากรูปนะ ตรงนี้บวม ตรงนี้บวมบริเวณตรงนี้บวมหมดเลยนะครับถ้าดูจากรูปนะ ดูจากรูปนะเหรียญนี้ต้องแกะกรอบถึงจะพิจารณาได้ว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ ผมจะให้เขา แกะกรอบ นะครับแล้วก็ถ่ายจะชัดหน้าหลังกรอบข้างด้วยนะครับ ง่ายๆแบบนี้นะครับ คือมันต้องแกะกรอบแล้วถ้ามันนี่ดีกว่านี่ดีกว่า เอ๊ะของคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย ของคนนี้น่าสนใจนะเนี่ย ถามราคาเลยดีกว่า นั่น เขาบอกว่าขอสอบถามหน่อยครับแท้หรือปลอมครับขอบคุณมากครับถามผมไม่ชอบตอบว่าแท้หรือปลอมนะผมถามราคาเลยดีกว่า ว่าขายเท่าไหร่ นะครับผมจะไม่ชอบคุยว่าแท้ไม่แท้ไปต่อไปก็เท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูกันว่าทำไมผมถึงต้องถามราคานะครับ ทำไมผมถึงถามราคากับองค์ที่เปิดมาแว็บเดียวผมให้องค์นี้มีโอกาสนะครับมีโอกาสแท้นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูตามแล้วกันนะครับมีโอกาสแท้นะองค์นี้นะครับขอบข้างเนี่ยแบบนี้ถูกเลยนะครับขอบข้างให้เป็นแบบนี้ถูกเลยนะครับ นี่ เมื่อก่อนนะเพื่อนๆจะดูอย่างนี้ คำว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับ หอหีบลอลิง ตัวนี้ไม่เป็นวอลแหวนเห็นไหมเพื่อนๆดูนะ แปะชัดๆกัน เห็นไหม ตัวนี้เป็นสระอา คำว่าหลวงปู่โต๊ะตอนนี้แกเป็นหลางปู่โต๊ะตอนนี้เป็นสระอาเห็นไหม เมื่อก่อนถ้าเป็นสระอาแท้เลยนะ เมื่อก่อนถ้าคำว่าหลวงปู่โต๊ะเป็นสระอาเนี่ยอันนี้คือปิดตาจัมโบ้หนึ่งนะเป็นสระอานี่แท้เลยนะ แต่ปัจจุบันไม่ใช่ละ เป็นสระอาแบบนี้ของเก๊เนี่ยเอาของแท้ไปถอดพิมพ์เป็นสระอาเหมือนกันละตอนนี้ต้องดูที่เนื้อ ดูที่ลักษณะของพิมพ์แต่องค์เนี้ย จากฟอร์มพระมีโอกาสแท้สูงนะจากฟอร์มพระแบบนี้นะมีโอกาสแท้สูงเพื่อนๆดูพร้อมกันนะ พิมพ์เนี้ยมีแบ่งด้วยกัน2พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์หัวแหลมกับพิมพ์หัวมนนะครับพิมพ์หัวแหลมและพิมพ์หัวมนพิมพ์หัวมนเนี่ยก็คือพิมพ์แบบในรูปนี้เขาเรียกพิมพ์หัวมนจัมโบ้หนึ่งนะเขาเรียกพิมพ์หัวมนพิมพ์หัวแหลมเนี่ยมือจะไม่เหมือนกันนิ้วมือจะไม่เหมือนแบบนี้ลักษณะของรูปไข่แบบนี้ไม่เหมือนกัน สมัย20กว่าปีก่อนเขาบอกว่าพิมพ์หัวแหลมนะครับเขาเรียกพิมพ์หัวแหลมเนี่ยเก๊ แต่จริงๆแล้วไม่เก๊นะครับผมบอกเลยว่าไม่เก๊ตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว20กว่าปีก่อนบอกเฮ้ยไม่เก๊หรอกเนื้อเหมือนกันพิมพ์มันมี2พิมพ์ ถ้ามีเก๊มันต้องออกมาเยอะมากนะปรากฏว่าพิมพ์หัวแหลมเนี่ยปัจจุบันหายากกว่าพิมพ์หัวมนเยอะเจอหัวมนแบบเนี้ย10 องค์เจอหัวแหลมแค่องค์เดียวนะครับเพราะว่าหัวมนเนี่ยผ่านมือผมมาเยอะมากหัวแหลมเนี่ยเพิ่งจะผ่านผมมาองค์สององค์เองนะครับฉะนั้นพิมพ์หัวแหลมไม่มีโอกาสที่จะเก๊เลยและอย่างเนื้อใช่พิมพ์ใช่ทุกอย่างโอเคหมดเพียงแค่ว่ามันมี2พิมพ์ด้านหลังเป็นบล็อกเดียวกันฉะนั้นพิมพ์หัวแหลมน่าจะนิยมมากกว่าด้วยซ้ำนะผมไม่ได้จับแยกนะแต่เมื่อก่อนเขาเล่นแบบนี้แพงกว่านะ พิมพ์หัวแหลมเนี่ยถูกกว่าแต่หัวแหลมหายากกว่าไม่รู้นะวันนี้ไม่รู้เขาเล่นอะไรแพงกว่ากันละ นะนี่แบบนี้นะครับ ใส่ไหมนี่ดูว่าเขาจะใส่ราคาไหม ให้ราคาเท่าไหร่ผมยังไม่มีราคาเลย คนที่สอบถามประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่เช็คราคา นะครับส่วนใหญ่เช็คราคานะครับ คือเขามีตลับทองแบบนี้นะฮะ เขาต้องเพิ่งซื้อมาหรือไม่ก็มีนานแล้วนะครับถ้ามีนานแล้วก็เป็นลักษณะของที่บ้านเก็บเก่านะครับ การเช็คแบบนี้จริงๆคำถามแบบนี้ผมจะไม่ค่อยชอบตอบนะครับเพราะว่าเขารู้มากกว่าผมอีก ถามว่าทำไมเขาถึงรู้มากกว่าผมลักษณะการถ่ายรูป การจับพระเนี่ยเป็นมืออาชีพละนะครับสิ่งที่เขาสำคัญตอนนี้ณเวลานี้คือเขาต้องการเช็คราคา นะครับเขาต้องการผมก็บอกว่าคุณเป็นเจ้าของหรือเปล่าคุณเป็นเจ้าของคุณ เป็นเจ้าของเขา บอกเลย ไม่เสียเวลากันนะครับ มันเหมือนคนมีของนะฮะแล้วก็มาพูดคุยนะ ผมจะตอบแบบนี้ผมจะตอบแบบง่ายๆเลยแบบนี้ตอนนี้เขาอาจจะดูไลฟ์สดอยู่ก็ได้นะครับแล้วเขาก็อาจจะตอบไม่ตอบก็แล้วแต่เขานะครับเพราะว่าสุดท้ายนะครับโอกาสที่จะได้ซื้อขายกับคนนี้ ประมาณสักไม่เกิน 3% อันนี้พูดตามตรงจากประสบการณ์นะโอกาสที่จะมีการซื้อกับคนนี้ ไม่เกิน 3% เพราะส่วนใหญ่มาเป็นแบบนี้นะไม่ได้เสีย โอกาสได้เสียไม่เกิน 3% ไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูผม mark ไว้ก่อนแล้วกันผม mark ไว้แล้วนี่โอเคดูคนอื่นต่อนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่แต่เมื่อกี้ผมนี่เพิ่ง 2 ทุ่มเองเหรอเนี่ยผมไลฟ์สดก่อนเวลาแล้วเนี่ย นี่อันนี้ก็แท้ นี่พญาวิชัยดาบหักนี่ก็แท้นี่ก็แท้นะแต่ไม่มีราคานี่ไม่ทันหลวงปู่โตะองค์นี้ไม่ทันหลวงปู่โตะ นี่องค์นี้ไม่ทันหลวงปู่โตะนะครับนี่แท้นะเป็นพญาวิชัยแท้นะตอบโอเคเขาหน่อยแล้วกันแต่จริงๆผมจะไม่ค่อยตอบโอเคเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอบโอเคเสร็จปุ๊บพี่ให้ราคาผมเท่าไหร่ครับมันก็จะยาวอีกไม่จบนะ ไม่จบนะครับตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อมีโอ้ยทำไมน้อยอ่ะไม่ใช่น้อยหรอก เดี๋ยวก่อนนะมีเท่าไหร่แล้วอ๋อมี300กว่าแล้วนะครับวันนี้เอาแค่1,000 กว่าก็พอนะผมก็ใช้1,000 กว่าคนเนี่ย อันนี้300กว่าเนี่ยเป็นจำนวนคนนะ เป็นจำนวนคนนะวันหนึ่งเนี่ยผมจะดูประมาณ 4,000 3,500 ถึง 5,000 คนแล้วกัน 4,500 5,000 คนนะ จำนวนคนแบบนี้ เพื่อนๆลองเปิดไลน์ตัวเองอย่างเงี้ยมี61นะ61 คอมเมนต์นะ อันนี้เป็นไลน์ส่วนตัวผม61คอมเมนต์แต่อันเนี้ย340คน340คนนี่กว่าจะดูนะโอ้โหแต่ละคนเฉพาะเปิด แล้วก็เลื่อนออกเปิดแล้วเลื่อนออกก็เครียดแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกสัก2คนแล้วกันนะครับเคสที่น่าสนใจเดี๋ยวลองดูกันว่าจะมีองค์ไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวเราดูกัน ปึ๊บคนนี้อะไรเนี่ยอ๋อตอนนี้กำลังดูไลฟ์สดอยู่นะครับ องค์นี้ไหนๆเขาก็บอกดูไลฟ์สดอยู่แล้ว ดูให้เขาเลยก็ได้เอาว่าทำไมถึงไม่ตอบเขา เขาจะได้ชื่นใจหรือไม่ชื่นใจหรือไม่สบายใจหรือนอนไม่หลับไม่รู้นะ <laughs> คนนี้ผมไม่ได้ตอบอะไรเขาเห็นไหมเขาส่งมาเมื่อวันที่เท่าไหร่เนี่ย2 มกราวันนี้เป็นเท่าไหร่วะวันนี้เป็นเท่าไหร่4ป่ะ2 มกราเขาส่งมาเมื่อวันเสาร์2 มกรานะครับ นี่เขาส่งมาแล้วทำไมผมถึงไม่ตอบนะครับ เดี๋ยวพิจารณาให้ดูง่ายๆนะครับนี่ เหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญแต่ผมเอียงมันจะเอียงตามอ้าวไม่เอียงไม่เอียงนะเพื่อนๆดูโอ้ยมันมีชื่อครับผม เหรียญนี้ทำไมผมถึงไม่ตอบนะครับ เพื่อนๆดูพร้อมกันนะเดี๋ยวก่อนรูปไม่ชัด โอเค ขอบซ้อนเพื่อนๆดูนะ ไอ้ขอบเส้นตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นร่องตรงเนี้ยเล็กๆๆๆเนี่ย ร่องเนี้ย มันเกิดจากการปั๊มยุคใหม่ นะครับเพื่อนๆดูนะเนี่ยขอบพวกเนี้ย เห็นชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวได้โอเคชัดขึ้นชัดขึ้น เนี่ยขอบพวกนี้ มันเกิดจากการปั๊มยุคใหม่ นะครับถ้าเป็นรุ่นเหรียญรุ่นนี้เขาจะปั๊มกระบอกนะครับเป็นเหรียญที่ปั๊มข้างกระบอกฉะนั้นข้างจะต้องเรียบหมดเลย แต่เหรียญนี้นะครับ เขาเกิดจากการเอาเหรียญนี้ไปปั๊มตัดแล้วค่อยมาเชื่อมหมู่ทีหลัง ปั๊มตัดเนี่ยเกิดจากการที่ขอบเนี่ยมีซ้อนแบบนี้ฮะ อันนี้คือเหรียญปั๊มตัดทั่วๆไปนะครับเหมือนเหรียญยุคใหม่ผมเลยไม่ได้ตอบอะไรเขา นะครับเพราะถ้าตอบแล้วเดี๋ยวยาวนะครับแต่นี่บังเอิญเขาเข้ามาดูเนี่ย เขาบอกว่าเขากำลังเนี่ย เช็คให้ด้วยครับพี่บอยดูไลฟ์สดอยู่ครับพี่บอยในนี้ความจริงเปิดเผยแล้วผมไม่อยากเปิดเผยนะเพราะว่า กลัวอะไรนะฮะกลัวทะเลาะกันนะครับคุณไปเช่าคนอื่นมานะครับ ก็คุณก็ต้อง capture หน้าจอที่ผมบอกว่าปลอม นะไปให้คนอื่นไปให้เจ้าของที่ขายคุณมาเนี่ยบอยท่าพระจันทร์บอกปลอมคืนเลย ผมก็ต้องมาทะเลาะไอ้คนขายอีกเสียเวลาผมเนี่ย สู้ผมไม่ตอบดีกว่านะครับตอบแบบที่ผมสนใจจะเช่าดีกว่า หมดเรื่องหมดราวนะครับเนี่ยลักษณะนี้ ถอดพิมพ์หมดเลยนะครับถอดพิมพ์หมดเลยเอาวันนี้เขาไหนๆเขาก็ดูอยู่นะก็เปิดเผยเขารู้ไปเลยนะครับจะได้เข้าใจกัน ดูคนนี้เนี่ยมาแล้วคนนี้มาเนี่ยช่วยดูหน่อยได้ไหมครับ ชุดพวกนี้นะครับเดี๋ยวเลื่อนดูแบบด้วยความรวดเร็วทันทีทันใดนะครับ ไม่มีราคาเลยสักองค์เดียวนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ตอบนี่ว่าเกรดเก๊นะโอเคไม่มีราคานะก็จะไม่ตอบอะไรเขาไป นะครับ นี่มาราคาช่วยตอบพี่บอยพี่ขอเช็คได้ไหมนะครับมาเช็คมาผม ไม่อยากตอบนะพูดตรงๆนะถ้าเขาดูอยู่ก็ คือตอบบางคนอาจจะตอบทำไมไอ้ทำไมไม่ตอบ ผมตอบเขาว่าไม่แท้ปุ๊บมัน capture เลยมีปัญหาเลยนะครับ ผมบอกว่าปลอมแล้วเขาบางทีเขาก็เฮ้ยแล้วแบบไหนแท้วะ ของมึงแท้คนเดียวดิของกูก็ของกูปลอมตลอดอะของมึงแท้คนเดียวทะเลาะกันอีก ก็เลยเลือกที่จะตอบว่านี่ฮะ นะครับผมบอยท่าพระจันทร์นะครับนี่เห็นไหมผมจะแนะนำตัวเองก่อนเลยนะครับใครมาเพิ่มไลน์ผมปุ๊บผมจะบอกเลยว่าบอยท่าพระจันทร์นะครับรับเช่าพระเครื่องพระวิชาทุกชนิดเบญจรงค์ลายคามถมทองของเก่ากระเพาะปลาเก่าจะตอบกลับเฉพาะที่สนใจจะเช่าเท่านั้นนะครับ จะตอบกลับแบบที่สนใจนะครับ กรุณาฝากเบอร์ติดต่อกลับด้วย